หูฟังรุ่นนี้เนี่ยมันไม่ได้ใส่เข้าไปในหูแบบพวก in-ear หรือว่า earbud ทุกคน แต่มันแบบอยู่แบบเกือบๆจะอยู่บนหูนิดนึงนะคะ หูฟังรุ่นนี้เนี่ยชื่อว่า FIIL GS เออบอกเลยว่าเขาเรียกว่าหูฟังแบบ Open Ear True Wireless Earbuds นะคะก็คือเป็นแบบ Open Ear แหละ ลักษณะของการออกแบบเนี่ยใส่สะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวอ่ะแล้วดูใส่ไว้ในหูอย่างเงี้ยไว้ตลอดนะ แล้วมันก็รู้สึกว่า หนึ่ง มันยังพอได้เสียงข้างนอกอยู่นะเช่นตากล้องเอาลองพูดมาสิ อ่ะเนี่ยมันก็ยังได้ยินอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เวลาที่เราใช้งานเนี่ยจะรู้สึกว่ามันไม่ได้อัดเข้าไปในหูมากวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันทุกคนนี่ FIIL GS ค่ะทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา FIIL GS รุ่นนี้นะคะเปิดตัวที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีมาดูสเปคโดยรวมกันก่อนนะอย่างแรกเลยเป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม รองรับ Audio Codec นะคะทั้งตัวของ แอล ดี เอ ซี เอ เอ ซี แล้วก็ เอส บี ซี คือมี แอล ดี เอ ซี ด้วย แล้วก็ตัวนี้ Driver เนี่ยจะมีขนาด สิบแปดมิลลิเมตรนะคะเป็นแบบ Carbon Driver ด้วย อันนี้แปลกมาก แล้วก็เป็นหูฟังนะคะที่ได้ชื่อว่าเป็น High Res Audio Wireless นั่นเอง ไมโครโฟนเนี่ยจะมีข้างละ สอง ตัวนะ แบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ครั้งหนึ่งเนี่ยสิบชั่วโมงเลย เยอะมาก คือแต่ตอนนี้ก็เปิดความดังอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้ารวมกับเคสชาร์จเข้าไปด้วยเนี่ยจะได้ถึง สามสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งเป็นหูฟังที่ใช้งานนานมาก นั่งไปญี่ปุ่นนี่สบายๆ แล้วก็กันน้ำนะคะแบบละออง ไอ พี เอ็กซ์ ห้า เชื่อมต่อบลูทูธพร้อมกันได้ สอง เครื่องนะคะ ตัวนี้ใช้งานผ่านแอปที่ชื่อว่า FIIL Plus นั่นเอง เดี๋ยวดูจะสอนให้นะคะ แล้วก็รองรับ game mode อย่าง Low Latency ด้วย และนี่ก็คือสเปคของ FIIL GS นั่นเองจ้ะ ไอตัวนี้การออกแบบเนี่ยนะทุกคน ถ้าเราจะมองว่าในมุมมันออกแบบมาแบบแปลกใหม่ มันก็คงจะดูแปลกใหม่แหละ แต่ถ้าถามเรานะ เราก็แปลกๆนิดนึง ในการที่เอาตัวคล้ายๆกับซิลิโคนยางมาปิดในตัวของกล่องที่ชาร์จแทนนะคะ อันนี้ก็มีความแปลกมาก ซึ่งปกติมันจะต้องมีฝาปิดก่อนหนึ่งอันใช่ไหมอย่างนั้นอย่างนี้ แต่อันนี้ก็คืออย่างนี้เลย แล้วก็เว้นช่องว่างข้างหลังไว้นะคะ ให้กับรูชาร์จกับเราด้วย เอาไว้เสียบชาร์จได้ ดังนั้นเวลาที่เราเปิดออกมานะคะ เราก็ต้องเลื่อนออกมาแบบนี้ เออ ลักษณะมันก็เลยจะแบบ นิดหนึ่ง ดังนั้นฝุ่น อันเนี้ยเข้าได้ง่ายหน่อย แต่ว่า FIIL เนี่ยสังเกตหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่ตอน FIIL ซี ซี Nano ที่ดุจใช้เนี่ย จะสังเกตได้ว่าเขามักจะทำแบบ Open Open ไว้อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับโชว์ความเท่ของหูฟัง แต่ว่าฝุ่นอะไรมันก็จะเข้าไปง่ายขึ้นกว่าพวกที่ปิดปิดเปิดเปิดได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นสไตล์ของเขาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเนี่ยเราเห็นอย่างเงี้ยหลายรอบแล้วสำหรับตัว FIIL นะนะการออกแบบนี่นานาจิตตังนะ สำหรับเราเราว่ารูปทรงมันดูโอเคนะคะ แต่ว่าความใหญ่ก็คือนิดนึงมันจะมีความแบบใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไอตัวซิลิโคนเนี่ยก็กันลื่นได้ในขณะเดียวกันนะ แบบนี้อืมให้ลองใช้ดูเนี่ย คือเรากังวลเรื่องฝุ่นอย่างเดียว นอกนั้นไม่ได้กังวลอะไรนะคะ เพราะสวยมาก ส่วนตัวหูฟังนี่ใส่ไว้ตั้งนานแล้วทุกคนจะบอกให้ หูฟังนี่นะ ต้องบอกเลยว่าออกแบบมันสวยมาก ขึ้นให้ดูนะ นี่ทุกคนดูดิ ออกแบบสวยมากเธอ แล้วก็หูฟังแบบนี้มันจะเป็นแบบ Open Ear มันจะเป็นลำโพงเนี่ยวางไว้บนหูเรา ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเราชอบมากๆนะ เพราะว่ามันไม่ได้ยัดเข้าไปในหูสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าติดตาม StepGeek มานานจะรู้ว่าตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างจะชอบ earbud มากกว่า in-ear ซะอีก เพราะว่าเราไม่ชอบยัดอะไรเข้าไปในหู รวมถึงเวลาที่เราให้เพื่อนๆฟัง เออเพื่อนๆฟังเนี่ยเฮ้ยเพื่อนยืมหูฟังเลยดิอันนี้มันจะมีจะมีความอีน้อยลงแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เข้าไปในหูเนาะก็ไม่ต้องทำความสะอาดแล้วก็ไม่ต้องไปเช็ดอะไรให้มันดูแบบวุ่นวายสักเท่าไหร่นะคะคราวนี้ข้อดีของ Open Ear แน่นอนคือมันรู้สึกไม่อึดอัดนะคะแล้วก็ตัวมันอ่ะค่อนข้างจะใหญ่แบตเตอรี่มันใช้ได้นานอันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยนะคะแต่ว่าถ้าจะให้มาทรงประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าโอ้นี่ฉันใส่ไปสองข้างนี่ฉันลืมใช่ไหม ไม่รู้ตัวว่าใส่เลยด้วยซ้ำคือเหมือนว่ามันแบบมันเบาอะทุกคนน้ำหนักมันมีตัวเหมือนกับตัวทิ้งตัวไปข้างหลังด้วยดังนั้นมันจะมีความแบบเกี่ยวหูแล้วก็ทิ้งตัวไปอันนี้โอเคถือว่าการออกแบบเนี่ยแบบ Open Ear ที่ถูกต้องและส่วนตัวเราค่อนข้างชอบมากๆคราวนี้คนที่อยากจะฟังเสียงให้มันดีขึ้นนะก่อนจะฟังว่าเสียงเป็นยังไงเราแนะนำทุกคนรู้จักกับแอป FIIL Plus ก่อนนะซึ่งหลังกล่องเนี่ยมันจะมี คิว อาร์ Code อยู่นะคะคุณสแกนปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกเลยเรียบร้อยนะคะและที่ชอบมากๆคือออกแบบแอปได้สวยมากๆคือมันดูสวยแบบสวยนะคะนี่นะคะข้างล่างมันก็จะเป็นดำๆแบบนี้สวยมากแล้วเราบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันสวยแล้วแหละแต่ถ้าข้างบนเป็นสีดำหน่อยก็จะสวยมากแต่ที่เหลือสวยมากอ่ะปิดไว้ปึ๊บโอ้โหดูสวยปะแล้วเธอดูนะสีดำนะคะออกเทาเข้มมากกว่าเทาเข้มๆเลยสีแบบกราไฟต์นะคะแล้วก็ตัดกับสีออกที่จะดูให้เป็นทองหน่อยแต่มันไม่ทองซะทีเดียวนะคะให้ความรู้สึกดีมากด้านล่างเนี่ยมีสัญลักษณ์ แอล ดี เอ ซี อยู่นะคะตรงนี้สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ก็บอกเลยว่าแน่นอนมันเป็น แอล ดี เอ ซี ดังนั้นตัวนี้รองรับ Hi-Res Audio แบบ Wireless ด้วยสวยมากๆเห็นป่ะ Charging Case ข้างบนเนี่ย ยู ไอ ต่างๆทำออกมาดีมากว่าหูฟังข้างซ้ายข้างขวาฟังได้อีกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือดีมากส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็น อี คิว นะคะตรงนี้มีทั้ง Official อี คิว ซึ่งบอกเลยว่าปรับมาที่กดที่คำว่า Bass ปุ๊บเสียงดีทันที นะคะดีเลยไม่ต้องไปลุ้นนะคะนี่บอกเลยแล้วก็ตัว setting ตัวหลังสุดเนี่ยนะคะจะบอกได้ว่าเราจะ custom ตัว touch operation ยังไงบ้างหูซ้ายอ่ะเราจะให้ทำอะไรหูขวาแตะหนึ่งครั้งแตะสองครั้งแตะค้างไว้เป็นยังไงนะคะข้างล่างเนี่ยจะมีคำว่า Bluetooth Multi-Point Connection อยู่เห็นไหมคุณก็กดไปอันนี้เขียนผิดนิดนึงนะแล้วก็มี low latency นะคะใครอยากเล่นเกมอันนี้ก็กดจากตรงนี้ได้เหมือนกันง่ายมากแต่ถ้าใครที่เกิดว่าได้ใช้แอปตัวนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะง่ายมากน่าดูแอบเห็นว่ามีคนมาถามว่าเออพี่มันถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะต้องโหลดแอปยากจริงๆไม่ยากสแกน คิว อาร์ code ด้านหลังปุ๊บวิ่งเข้าไปเลยง่ายๆนะคะแบบนี้นั่นเอง แล้วก็อย่างที่ว่าแหละทุกคนเขาประกันหนึ่งปีให้กับเรานะตัว FIIL เนี่ยสำหรับนดุจเนี่ยใช้ ซี ซี Nano มานานนะก็ไม่เสียเลยตรงนี้มีประกันหนึ่งปีก็ถ้ามีปัญหาก็ส่งซ่อมไปเนาะคราวนี้มาพูดถึงเรื่องย่านเสียงกันบ้างนะคะเนื่องจากหูฟังเป็นแบบ Open Ear คุณจะมาคาดหวังเบสลูกแบบปุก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 เนี่ยอันนี้ลืมซะ เป็นไปไม่ได้แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีย่านเสียงแหลมเสียงกลางแล้วก็เสียงต่ำอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนิดนึงว่าเสียงเป็นยังไงบ้างแต่อย่าลืมนะว่าถ้าอยากจะฟังหูฟังให้ดีสิ่งแรกที่คุณจะต้องรู้ก็คือ คุณต้องเลือกแหล่งฟังเพลงที่ดีก่อนนะคะไม่ใช่ฟังเพลงแบบ bitrate น้อยๆแล้วก็บอกหูฟังไม่ดีอันนี้ก็ไม่ถูกนะคะเราเริ่มต้นจาก source ของ music ก่อนว่าดีไหมหลังจากนั้นเราค่อยไปดูต่อที่หูฟังไปฟังย่านเสียงกันค่ะย่านเสียงตัวนี้เนี่ยอ่ะพูดเรื่องเบสก่อนเมื่อกี้ถึงบอกว่ารูปมันจะไม่ดังตุบตับตุบตับก็ตามแต่ตัวเขาเองเนี่ยก็มีเบสออกมานะฮะจากเสียงลำโพงของเขาเนี่ยที่เป็นเบสแบบเคลียร์สะอาดสะอาดหน่อยนะฮะน้ำหนักเสียงกระเดื่องต่างๆเนี่ยแรงมีแรงปะทะแบบชัดเจนแต่ว่ามันไม่ได้ตุบๆเท่านั้นเองนะคะออกแนวใสๆมากกว่าหูฟังตัวนี้นะคะเสียงกลางเสียงร้องเนี่ยเด่นออกมาด้านหน้าเลยนะคะเนื้อเสียงเนี่ยไม่หนาไม่บางนะคะความชัดของปลายเสียงต่างๆเนี่ยจับต้องได้ง่ายคือมันจะโทนดูสว่างกว้างแหละด้วยความที่หูฟังแบบ Open-Ear มันออกแบบมาเป็นแบบนี้เนาะส่วนย่านแหลมอันนี้ต้องบอกเลยว่าเก็บโน้ตต่างๆแล้วก็พวกเครื่องดนตรีที่มันมีเสียงกริ้งกริ้งกล้องอะไรเงี้ยได้ดีมากเพราะว่ามันเป็นแบบลำโพงนะคะปลายเสียงเนี่ยมันจะชัดมากนะไม่รู้สึกอ่านทุกอย่างดูกว้างหมดรวมถึงเวทีนะ sound stage ช่วงนี้ทั้งหมดจะกว้างกลมนะฮะออกไปทางแนวกว้างๆดนตรีเสียงร้องทุกอย่างเนี่ยอยู่ในแนวกว้างทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้คือทำมาได้โปร่งเคลียร์สบายมากๆอย่างที่เราบอกไปว่าหูฟังรุ่นนี้ถามว่าฟังเพลงอะไรได้บ้างจริงๆแล้วฟังได้หมดเลยเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบ อี ดี เอ็ม จัดแบบตุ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 บเนี่ยอันนี้มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ว่ามันจะตุบตุบตุบได้ขนาดนั้นนะคะแต่ตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะฟังเพลงนดุจฟังเพลงร็อกตอนนี้นดุจเพลงติดเพลงของ The Moose มากนะครับไปไม่ไหวจริงๆไปต่อไม่ไหวนั่นชื่อเพลงนี้นะก็รู้สึกว่าเออฟังแล้วก็ดีมากนะฮะมันแบบเบสอะไรก็ดีมากแต่จริงเพลงนี้เราว่าเขาจูนเพลงมาให้มันดู อึมครึมนิดนึงเพื่อให้บรรยากาศมันดูเศร้าๆหน่อยแต่จริงๆถ้าเราฟังเพลงแบบแนวแนวแบบสากลอะไรเงี้ยเราว่าดีเสียงมันเคลียร์มันชัดอย่างอย่างเพลงเพลงที่มันดังตอนเนี้ย เพลงนะเอสเปรสโซ่เราลองนั่งฟังดูแบบเออเสียงมันดีแล้วก็เวลาฟังพวกกลุ่มของพอดแคสต์หรือว่าอะไรที่มันเป็นแบบแนวเสียงพูดอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันเคลียร์มันชัดเออแต่อย่าไปคิดว่ามันแบบโอ้โหพี่ลูกเบสมันจะไม่มีเลยมันมันมันมีแบบแบบแนวลำโพงอ่ะมันไม่ใช่แนวจุกยางที่ยัดเข้าหูอันนี้ก็เราก็พูดกันตรงๆดังนั้นถ้าเกิดว่าเราฟังแบบนี้จะรู้สึกว่าโปร่งเคลียร์สบายใส่ได้และที่สำคัญเปิดเสียงดังๆอ่ะต้องบอกก่อนเมื่อกี้เราคุยทดสอบกันแล้วแต่ก็บอกว่าถ้าเสียงดังๆแต่อยู่ในห้างในอะไรเงี้ยไม่ได้ยินอยู่แล้วแต่ถ้าแบบอยู่ในห้องเงียบๆแบบเนี้ยก็อาจจะได้ยินแต่ไม่รู้เรื่องว่ามันเป็นเสียงยังไงอันนี้ต้องบอกก่อนว่าได้ยินแน่นอนนะ Open Ear มันต้องมีเสียงลอดออกมาอยู่แล้วเพียงแต่เขาไม่รู้เรื่องว่ามันเป็นยังไงดังนั้นเวลาคุยโทรศัพท์อะไรต่างๆก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะส่วนตัวเราเปิดเสียงสุดก็ตามเนี่ยก็ยังพอได้ยินเสียงลอดจากด้านข้างเข้ามาบ้าง ดังนั้นมันก็เลยยังพอทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถใส่หูฟังอันนี้ทั้งวันทั้งคืนได้โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระหรือว่าต้องถอดออกในบางจังหวะรู้สึกว่าใส่เอาไว้แล้วลุยได้เลยออกกำลังกายได้อะไรได้ไปอยู่ในคาเฟ่ทำงานอยู่ใส่ไว้เนี่ยเบาใส่สบายแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติอันนี้คือข้อดีของ Open-Ear และก็จุดพิจารณาของ Open-Ear ทั้งหมดที่เราพูดไปให้ทุกคนฟังนั่นเองเย้ เอาล่ะเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของไมโครโฟนนิดนึงก็แล้วกันนะคะตัวนี้เนี่ยไมโครโฟนเนี่ยข้างละสองตัวนะคะเวลาคุณโทรศัพท์เสียงเป็นยังไงไปฟังกันเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนว
โอเค พี่ปินได้ยินเสียงไมโครโฟนชัดเจนดีไหม
ได้ยินเสียงชัดเจนดีครับฟังฟังจากที่พูดนะคือฟังรู้เรื่องหมดทุกคำเลย
โอเค แล้วก็เออตอนนี้ยืนอยู่ข้างถนนนะได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์บ้างไหมเอ่ย
ได้ยินน้อยมากครับแทบไม่ได้ยินเลยนะเอาจริงๆเป็นได้ยินเป็นเสียงพูดที่ชัดเจนมากกว่าด้วยซ้ำ
โอ โอเคครับ และนี่ก็คือการทดสอบไมโครโฟนของ FIIL GS นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ขอบคุณมากครับพี่ปิน
ก็อย่างที่คนได้ยินไปแล้วนะคะเราว่าเสียงมันโอเคนะเสียงมันโอเคเลยแล้วก็จะมีการตัดเสียงรบกวนด้วยนะคะด้วย อี เอ็น ซี นะคะตัวนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะคะถึงกระนั้นแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเวลาหูฟังพวกนี้เนี่ยหลายคนชอบใส่ไปแล้วก็ไปขับมอเตอร์ไซค์กันไปเนี่ยเราก็จะพบว่าเวลาลมเข้าเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ชัดมากสักเท่าไหร่แต่ถ้าเราอยู่ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าเสียงก็ถือว่าใช้ได้ถือว่ากลางๆแล้วกันไมโครโฟนตัวนี้นะคะ อ่ะเวลาใส่เนี่ยก็ต้องมาดูนิดนึงนะว่าข้างไหน R ข้างไหน นานะคะอะไรอ่ะ อ่ะดังนั้นถ้าใครสนใจหูฟังแบบ Open-Ear แบบนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าตัว High Res ตัวนี้เปิด แอล แด ซี ได้นะคะเสียงมันก็จะดีขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างที่พูดไปว่าตัว Source ของ Music ตัวแรกเนี่ยมันควรจะดีด้วยไม่งั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพอย่างเต็มที่เนาะสำหรับคนที่อยากได้นะคะความแบบเขาเรียกหูฟัง Open-Ear ด้วยเป็น High Res ด้วยมี แอล แด ซี แบตเตอรี่ทนทนนานๆไมโครโฟนกลางๆใช้ได้นะคะใส่สบายใส่ได้ทั้งวันโดยที่ไม่รู้สึกว่ามันแบบเกะกะอะไรแบบนี้ก็ FIIL GS ตัวนี้นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นได้ดูทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันก็ไปอุดหนุนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลำลาเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาซึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย